ก็นี่นะครับเป็น Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้ เป็นป้ายจังหวัดจันทบุรีนะครับบล595นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้นี่นะ ยกสูงนะครับคันนี้ เวียนเทอร์โบนะครับ Prerunner นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะข้างหน้ามีจมูกด้วยนะครับนะก็นี่นะครับเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถปีไหนเนาะ ก็คันนี้วันจดทะเบียนนะครับ21 เมษายน 2557 นะก็เป็นรุ่นปี 2014 นะครับ เครื่อง 2005 นะดีเซลนะครับคันนี้ เกียร์ธรรมดาสีเทาสีตรงเล่มนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะอันนี้ภาษี 2566 นะครับ21 เมษายน 2566 นะ ตัวเป็นตัวยกสูงนะคันนี้นะ สภาพสวยมากครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ ยางล้อหนาๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะ ครับ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในรีวิวเครื่องยนต์นะครับแล้วละเอียดราคานะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ ตัวสูง นี่ผมก็พยายามหาตำหนิอยู่นะครับ 7C นะครับ ยางดอกดีอยู่นะ มีกันชนท้ายด้วยนะครับนะ มาดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใต้ท้องมียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ เราเปิดกระบะหลัง แต่กันชนท้ายนี่จะมีร่องรอยนิดนึงนะตรงนี้นะครับ เราพยายามหาตำหนินะ รอบๆคันก็ประมาณนี้นะ กระจกดีครับ เดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะครับ นะ เปิดประตูมา สีเทานะครับ กระจก เดิมๆนะ ภายในดูดีนะครับสะอาดสะอ้านนะ เปิด ข้างได้ด้วยนะเข้าออก สะดวกสบายเลยครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ กุญแจมา เลขไมล์ 120,000 อ่ะ ไม่น้อยนั่นน่ะ 127,342 นะครับ รถปี 2014 นะ เดิมๆนะครับ ลองสตาร์ทสักหน่อยนะครับ นี่ติดแล้วนะครับไฟระบบไฟก็หายหมดเลยนะเหลือแต่เบลนะครับ แอร์เย็นนะครับอันนี้ เครื่องเสียงพร้อมนะครับอันนี้ปิดไว้ก่อนนะก็ เดี๋ยวรอ ก็ภายในโอเคนะ ครับก็ ระบบต่างๆใช้ได้ครบหมดนะครับคันนี้นะ แอร์เย็นนะครับ อัตราการเร่งดีนะก็ปกติทุกอย่างนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ขี่สบายเลยครับคันนี้ยกสูงด้วยนะสำหรับใครหาอยู่ผมว่าสภาพนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันเนาะเครื่องเสียงก็มีฟังนะครับคันนี้ พวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวานะ ขี่ปล่อยมือได้สบายนิ่มๆเลยทีเดียวนะ ก็ตาม สเต็ปอยู่แล้วครับรถขนาดนี้เนาะ ระบบดีครบนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ก็สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะครับ ก็อยากจะดูรุ่นไหนต่อจากคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเราจะเจอทุกวันนะเวลา 18:30 น.นะครับก็กดติดตามไว้เนาะแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ